ขอต้อนรับสู่ช่วงบางกอก Second Hand นะสำหรับวันนี้นะครับเรามีรถมาแนะนำนะ มือ 2 สภาพดีสภาพนางฟ้านะ ได้แก่เจ้า grandfilano สีขาวคันนี้นะสำหรับ grandfilano คันนี้นะครับผมจะเป็นตัวปี 2024 ABS สีขาวเบาะแดงนั่นเอง สำหรับ grandfilano คันนี้นะฮะไม่เคยผ่านสภาพการชนหรือว่าการดัดแปลงใด ๆ มาก่อน เลขไมล์อยู่ที่ 13,900 กิโลเมตร จัดอยู่ในสถานะรถมือ 2 เกรด A บวกบวกเทียบเท่ากับรถมือ 1 กันเลย และ grandfilano คันนี้นะครับผมจะเป็นเวอร์ชั่น ABS มาพร้อมกับกุญแจรีโมท และสำหรับเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของคันนี้นะฮะเป็นที่ต้องการของตลาดนะจะเป็นสีขาวมุก ตัดด้วยเบาะสีแดงของแท้มาจากโรงงาน และสำหรับราคาของเจ้า grandfilano คันนี้นะฮะเปิดมาอยู่ที่ 59,900 บาท มาเอารถไปได้เลยนะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจแบบเงินผ่อนนะ ก็มีนะครับผมผ่อนเริ่มต้นแค่ 2,580 บาทต่องวด สำหรับลูกค้าท่านไหนนะที่อยากดูรถตัวจริงนะ สามารถมาได้เลยฮะที่บางกอกมอไซค์สาขาห้วยขวาง